โคตรเซ็ง
บัง
เอาเสือเบียร์
เสมอไอ้เจมส์
เจม เออแล้ว
ไอ้เหี้ย สัตว์ โอ้ยเหี้ยเป็นผ้าเช็ดหน้าเลยกูว่าทีอ่ะ
มันคือการหลอก
ไปเปลี่ยนเสื้อเลย
โอ้องบอกตัวเล็กๆเอา ตาแดงแล้วเราไปแก้วเดียวเนี่ย
โอ้ดูเดือดที่มีลมไม่ด้วย
ไม่เอา ควยเยอะ
มดหรอเฮ้ยก็ต้องเสิร์ฟ
และ
เดี๋ยวนี่คนมันหมดนะ
น้ำหรือน้ำกระท่อมมันน่ะ
ทำไมคนมันหมดเนี่ย
ก็มันกักตัวกันไปสามสี่ตัว
เด็กนะ
อ่า เฮ้ยไอ้นั่นนะไอ้นั่นนะ
จานไปแล้ว มันแปลว่ามันเราลายแล้ว
เฟซเปลี่ยนใน ครับรายชื่ออย่างเงี้ยเพื่อตัวข้างนอก
ฮะ
จะหลงบอกไม่รู้เด็กมันแย่มันไปเต้งมาสามแมตช์สี่แมตช์
นั่นเลย ไอ้เป็ดเราอะไรเป็นลมมันน่าดูนะ โคกระเชียง
กูไม่รู้ตอนนี้กูเมื่อย
ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็มีไม่ได้
น้อย
เป็นเนินยางกันไปชื่ออะไรนะหน้ามืด เป็นดูลายซบด้วยไอ้อะไรนะ
ทีมไม่นู่น
เนินยางอะ
ทีมมีแบงค์เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วน่าเชิงกันไปมั้ง
ไปไหน
นู่นน่ะ
มาคือที่มีการลงที่มีการนะกัน
ก็ไปได้ที่สองมันมานี่
แพ้พวกน็อตมั้ง
แพ้ทีม
เสื้อเสื้อ
ทีมพี่ชัยอ่ะใช่
ผมตึกทีมทุกหลัง
นั่นแหละให้น็อตนะมั้งน็อตได้ที่หนึ่งเห็นชนะสองศูนย์มั้ง
รถไอพี่พี่น้องเดี๋ยวพี่จะส่ง
ดูไล่สดไอ้หอยนม
ที่ว่านะชิงอะนะ ใช่
คือก็ไอ้เฟิร์ส
รู้กันเพราะเล่นบอลด้วยกัน
ห้าสิบนาทีแล้วเกินด้วย มาจับ
มึงขายอ่ะมึงขายเนี่ย
นี่แหละ
ทำไมน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นพี่น้อย โคตรสอนในกรอ่ะ
วงปัดพื้นอย่างนี้ใส่
ปวด
เฮ้ยเหม็นหนาวโซ่
เพื่อนปืนทำปะวะ
โอ้ยเน่าไม่อาบไป
ยี่ว่ามาเขาเฉยหรอ
อะไร
เครียด
ถึงบ้านปุ๊บพกมาบีบแต่หน้าบ้านเลยว่ะ
เหี้ยมีการยืนเบอร์
จะได้ลงมาเนี่ยได้ลงออก
เฮ้ยหลังฮะ
ไอพี่ฟิวดึงพี่ปุ้มโง่เลย
กูเป็นโค้ชยืนข้างหน้ามันสูง
ผมคืนมันรู้ตัวกันในชิบหายเมาเนี่ย
เฮ้ย มัน
เลยก็ทำเป็นแบนเลย
ไอ้ท่อมันหอบกันค่ะ
อ้าว
ของแก้มใคร
ใช่ไหมคนเสื้อสีฟ้าใช่ไหม
ใครวะ
เขานี่มีเรื่อง
ใช่ไหม
อ๋อ กูนึกออกแล้วไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูทำอะไรบ้างอะ
อืม
เหม็นยี่ไผ่ไปลูกไปไปไป
โอ้โห
โยนโอ้
โห
ขวดอ่ะ ไม่กูไอ้ขวดนึงอ่ะไปมา ไอ้เหี้ยกูอยู่น้ำคอแห้งตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
บ่นทำเหี้ย
เธอเริ่มดู
เจอโคไทยเอฟซี
ไม่ให้กูเรียนอ่ะ
ยิงไม่เหมือนอยู่บ้านเลย
ก็โพสตั้งแต่วัน
มึงเรียกมัน
นี่แหละ
มึงเรียกพี่ เดียวกันอะ
เราเพื่อนกัน
เฮ้ย
มึงด่ามันเลยกู
แก ออกกล้องไม่ออกนี่ออกเสียง
ไปเลยไปเลย
กูว่าเขาเก็บ มาถึงนักบอลมดแรงแล้ว
ยังยังยัง
กลับมาได้